กวาง กมลชนกโพสต์อีก หลังครวญเพลงเพื่อมวลชน ลั่นห้ามความคิดไม่ได้ กวาง กมลชนกเผยผ่านอินสตาแกรมไม่มีสถานการณ์ใดที่ความคิดของใครได้ หลังเคยโพสต์คลิปครวญเพลงเพื่อมวลชนร่วมกับสามี พร้อมติดแฮชแท็กไม่สนับสนุนความรุนแรง จากสถานการณ์การชุมนุมเรียกร้องที่เกิดขึ้นตลอดเดือนตุลาคม ของกลุ่มราษฎร และกลุ่มภาคีเครือข่ายปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ กระทั่งเกิดการประทะกันทั้งที่บริเวณแยกปทุมวัน และที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง จนเป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บ ทำให้เหล่าคนดังศิลปินดารานักแสดง ได้ออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบ ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า กวาง กมลชนกเขมโยธิน นักแสดงชื่อดัง ได้โพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยระบุว่าบางสถานการณ์ผู้มีอำนาจสามารถห้ามการพูดและห้ามการกระทำได้ แต่ไม่มีสถานการณ์ใดที่ห้ามความคิดของใครๆได้ ชีวิตคิดบวกของกวาง กมลชนก อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ สาวกวาง กมลชนกยังได้โพสต์คลิปเล่นกีตาร์โปร่ง ร้องเพลงเพื่อมวลชน ร่วมกับสามีอย่างน็อตนุติ พร้อมกับระบุข้อความว่าเพลงเพื่อมวลชน พร้อมติดแฮชแท็กรักความยุติธรรม รักประชาธิปไตย ไม่สนับสนุนความรุนแรง ฉันรักธรรมศาสตร์ เพราะธรรมศาสตร์สอนให้ฉันรักประชาชน ชีวิตคิดบวกของกวาง กมลชนก ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ